สวัสดีครับ ผมโจ๊กโซคูลครับ วันนี้ผมมาพากย์ภาพยนตร์เรื่อง SpongeBob ฮีโร่จากใต้สมุทร ทรี ดี ครับ ผมได้รับเกียรติให้พากย์เป็นนกนางนวลชื่อคายนะครับ ในเรื่องนี้ครับ อ่า bye bye กดน้ำละฉันได้สติกเกอร์รางวัลแน่ เอ้า คุณจอนชยัด ฉันว่าอย่าเพิ่งก้าวใกล้ <laughs> พูดผิดไง ตัวละครที่ผมได้พากย์เนี่ยนะฮะผมก็ได้ถามกับทางทีมงานไปว่าให้ผมได้พากย์เป็นใครนะครับเขาก็บอกว่า ให้พากย์เป็นใคร ผมก็บอกก็ใครล่ะ เขาก็บอกเขาพากย์เป็นใครจะรู้ว่าตอนท้ายนี้ชื่อใคร เป็นนกนางนวลชื่อใครนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีนกนางนวลอยู่หลายตัว แต่ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่มี character สนุกสนานแล้วก็เป็นตัวที่คอยเชื่อมโยงเรื่องกับกัปตันด้วยนะฮะ อ่า bye bye กดน้ำล่ะ ฉันได้สติกเกอร์รางวัลแน่ อ้าว คุณโจรชยัด ฉันว่าอย่าเพิ่งเข้าใกล้ <laughs> ครับ เมษายนนี้นะครับ ก็อยากให้มาคลายร้อนในโรงภาพยนตร์เย็นๆ กับภาพยนตร์เรื่อง SpongeBob ฮีโร่จากใต้สมุทร ทรี ดี นะครับ รับรองว่าตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับครอบครัวทุกเพศทุกวัยนะ มาดูฮีโร่ฟองน้ำของเราและที่สำคัญนะครับ มีผมเนี่ยพากย์เป็นตัวละครตัวหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับ